สวัสดีครับ สวนดอกดินครับ ได้มะพร้าวหลอดมาประมาณจัก 10 ลูกนี่แหละครับ พร้าวนี่จะบ่มีกะลา เฮาก็มาสับ เพื่อไว้ใช้ประโยชน์คลุมโคนต้นไม้ที่เฮาปลูกนะครับ แทนฟางแทนหญ้าแห้ง เฮาสามารถนำประโยชน์เหล่านี้มาปรับใช้ในสวนนะครับ จากมะพร้าวหลอด มะพร้าวนี่จะซ่อยกักเก็บความชื้น แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุได้ในอนาคตในช่วงหน้าแล้งได้ดีเยี่ยมเลยครับ ผมก็ได้มาสับไปแน่ละครับ เหลืออยู่ลูกเดียว เจอที่ไหนก็จะเก็บมานะครับ เพื่อเอามาใช้ในสวน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับมะพร้าวหลอด มะพร้าวที่บ่มีกะลา หรือเปลือกมะพร้าวทั่วๆไปที่ในชุมชนของเฮาเพิ่นบ่ได้ใช้ประโยชน์ ผมก็จะนำมาสับนะครับ จั่งลูกนี้ก็จะผ่านะครับ เป็นซี่ เป็นเสี้ยวเล็กๆ ผ่าก็บ่ยากหรอกครับ เอาไม้รอง นี่นะครับ มันจะบ่มีกะลา เมื่อบ่มีกะลา เฮาก็จะได้เปลือกมะพร้าวที่หนา แล้วก็ค่อยๆย่อยสลายไป หลายเดือนนะครับ กว่าจะย่อยสลายไปเป็นดิน ไปเป็นอินทรีย์วัตถุ แต่เปลือกมะพร้าวเหล่านี้จะกักเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ในช่วงหน้าแล้งฤดูร้อน จะเฮ็ดให้หน้าดินเย็นนะครับ โคนต้นไม้ของเฮาจะมีอินทรีย์วัตถุ มีจุลินทรีย์เข้าไปอาศัย มีแมลงต่างๆนะครับ เข้าไปชอนไชให้ดินร่วนซุยได้ ผมก็จะผ่าลักษณะนี้นะครับ สับโดยเอาไม้รองนะครับ หนาบางก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านครับ ท่านต้องการหนา ท่านก็สับหนา ท่านต้องการบาง ท่านก็สับบาง ดินเมื่อธาตุอาหารน้อย สิ่งเหล่านี้นะครับ จะซอยให้ดินของเฮามีคุณภาพดียิ่งขึ้น ก็จะกลายเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุที่หลากหลาย นอกจากหญ้าแห้งฟางแห้ง หญ้าสด หรือพืชชนิดอื่นๆ อยู่ในสวน เฮาก็ตัดคลุมโคนต้นไม้ เพื่อวางแผนรองรับความแห้งแล้งในช่วงเดือนกุมภา มีนา เมษา พฤษภานะครับ ก่อนฝน 3-4 เดือนนี้ จะมีความแห้งแล้ง เฮาก็บ่ทราบได้ว่าดินฟ้าอากาศ จะตกต้องตามฤดูกาลส่ำใด เพื่อรองรับนะครับ วิกฤตน้ำในช่วงหน้าแล้งนี้ สิ่งเหล่านี้ก็จะซ่อยนะครับ ให้ต้นไม้ของเฮามีความชุ่มชื้น โดยที่เฮาบ่ต้องไปลงทุนอิหยังมากมายนะครับ เพราะแค่นี้เฮาก็จะได้ของที่มีประสิทธิภาพเป็นอินทรีย์วัตถุได้ระยะยาว ฟื้นฟูดินได้ดีนี่นะครับ เฮ็ดทุกมื้อ ทำทุกมื้อ ดินของเฮาที่เคยบ่มีธาตุอาหาร แม้แต่ปลูกกล้วยก็บ่เจริญเติบโต ก็จะกลายเป็นดินที่ดี มีคุณภาพในอนาคต ก็จะปลูกพืชได้ง่าย เจริญเติบโตดี ให้ผลผลิตสูงครับ หวังว่าคลิปของดอกดินเล็กๆ น้อยๆ ในการทำสวนเพื่ออนาคต ให้ดินของเฮามีการฟื้นฟู ด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่มีอยู่รอบตัวของเฮา ขอบคุณทุกท่านครับ พบพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม